เออตัวดำมันน่ารักบ่
ตัวขาดน่ารัก
เออญี่ปุ่นชอบตัวดำ เดี๋ยว
แม่
เออยืนอยู่น่ะเดี๋ยวมันลงมา มาตัวขาวลงมาอีกแล้วปุ้น ปุ้นทั้งหลัง
แม่ บ่ให้ดีกว่า
บังน้องแล้วมึงอ่ะ มึงกระโดกกระเดกคือลิงนี่ น่ะมันยังบ่ย่านญี่ปุ่นเลย มึงเฮ็ดกองจองกองจองอยู่เว้ย
บ่ให้
มันปุ่นมาแล้วทั้งหลัง เอานี่เอาเอาไปมันเอา อืมไป เอาเอิญมันลงมาเอิญมันลงมาพี่พี่ตัวดำตัวขาวพี่แม่ เนี่ย <laughs> อ่ะตัวขาวทั้งหลังดิเมีย <laughs> เออ เดี๋ยวอีกซี่อะไรวะ อยู่ซื่อๆอย่าเดียนมันสิจ้าน บ่แม่นมันยิงแล้วบ่
มันไม่เยอะ
<laughs>